ไหนข้าวสวยบอกยายสิใครดื้อ ไอ้เต้า เจ้า ใครดื้อ ไอ้เหนียวดื้อใช่ไหมเมื่อเช้าเนี่ย หือ คาบมาทำไมมันดำน่ะลูก โอ้ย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  ตากบอกยายดิใครดื้อเมื่อเช้าใครดื้อฮะ ไหนไหนใครดื้อลูก ไอ้เจ้าใช่ไหม เดี๋ยวจัดการมันให้ไอ้เจ้านี่เดี๋ยวเธอไปไปนอนไปนอนเออ เออไม่ใช่ไอ้เจ้า ไอ้เหนียวไอ้เหนียวมันหลุดออก ใช่ไหม อืมไปนอนไปนอนไปนอน ใครดื้อใครดื้อบอกยายสิใครดื้อ เออ จัดการมันเลย เออ อ๋อผัวดื้อเหรอลูก จัดการมันเลยลูก ไอ้เจ้าเนี่ยเผลอไม่ได้จะออกบ้านอย่างเดียวนะลูกเนาะ อืม ใครดื้ออีกใครดื้ออีกบอกยายสิใครดื้ออีก นั่น ใครดื้อใครดื้อใครดื้อบอกยายสิ ไอ้เหนียวใช่ไหม ไอ้เหนียวใช่ไหม เหนียวใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยว ไปยืนจ้องตากันทำไม เสือไปนอนลูกไปเสือไปนอนเสือไปนอน เอาไปนอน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  ไปไปไปนอนไป ยายรู้แล้วว่าไอ้เหนียวมันดื้อ ไป มาฟ้องว่าไอ้เหนียวมันดื้อใช่ไหมลูกไอ้เหนียวมันหลุด ไอ้เหนียวมันหลุดออกเมื่อเช้าเนี่ย เออไปไปไปนอนไปนอนยายรู้ละไปนอนไปนอนไป เหนียวเหนียว เหนียวเอ้ย ไอ้เหนียว เหนียว เหนียวถอยออกมาเหนียวถอยออกมา ถอยออกมาเลย กรรมการ กรรมการจะคอยห้าม มาสิ มาสิ มันไม่เล่นแล้วเหรอ <laughs> เล่นเฉยๆนะ เล่นเฉยๆนะ ห้ามกัดนะ ดู ดูก็สวย <laughs> กัดหางไว้ ก็สวยกัดหางไว้ เจ้า เจ้า <laughs> มันไปแล้ว ยายตามไม่ทันแล้ว อยู่ไหน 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 โอ้ย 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 เบา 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 เบาลูกเบา เบา มันจะชนยาย อ้วน อ้วน มึงคือมาแลนอ้วน <laughs> มันไปไหนละ เบา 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 เจ้า เบา เจ้า เบานะลูก ยายตีนะ เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง อย่า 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 เจ้า เจ้า เดี๋ยว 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 เดี๋ยว